<laughs> เขาก็หาดิเผื่อจะเจอโอ้ยคุณนี่
เออคืออยากได้เยอะไง เอามาเลยมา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 แจกกันดีกว่าแจกไงดีนะ
อ่ะแจกแจกแจก
ใครที่แบบอยากดูคนที่แบบ
คุณถือเอาไว้คุณถือเอาไว้แต่
นี่ครับ แจก แต่อยากได้คนที่แบบ
เป็นแฟนคลับ James Ji ได้ไหม
ก็ได้
ได้ไหม
ก็ได้
เพราะว่าผมมีคำถามง่ายๆเลยเกี่ยวกับ
ถามว่า
James Ji
เออ
เออ
ถ้าใครตอบถูกขึ้นมาเลยฮะ
ตอบว่า
รอบอกของ James Ji เท่าไหร่ครับ
เออ ฉันรู้ฉันรู้
ผมมีอยู่แล้วผมรู้
ฉันรู้ ใครตอบสามสิบแปด
เดี๋ยวพี่ตอบสี่ห้าอกบ้านป้าพี่เหรอฮะสี่ห้าโอ้โหมันใหญ่ไปสี่ห้าโอ้ย อ่ามา เดี๋ยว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 โทษนะฮะ อกกว้างนะไม่ธรรมดานะฮะ
อ่าไม่กว้างได้ไงล่ะใหญ่เลยอกใหญ่เป็นคนอก
ทำไมอ่ะ
อืม
ใหญ่ใจโต
ใช่ครับพี่
อ่านะฮะ
อ่ามีไหมมีไหม
ไม่ของเจมส์เขาถือเอง
มีไหม
เท่าไหร่ครับ ตัวเองสี่สิบนั้นมันนางงามแล้วลูก เท่าไหร่ครับ
ใบให้ใบให้ไหมใบให้หน่อยไหม
เออเออ
เออมีเลขสาม
มีเลขสาม ยกมือครับเอาเป็นว่ายกมือห้ามตะโกน
ขอส สามคน ห้าคนได้ไหมห้าคนจะได้ถูกแน่นอนห้าคนขึ้นมาเลยให้เดากันบนเวทีนี่แหละ
อ่ะ
มาใครอยากตอบขึ้นมาบนเวทีห้า
เอ
ห้าคน
ท่านครับ
อ
ห้าคน
จะได้รู้ว่าใครแบบว่ารู้จริงหรือเปล่า
ห้าคนหนึ่งเชิญครับสอง ใจเย็นๆนะฮะ
โอเคพอครับครบครับพอครับ
ถ้าตอบถูกเนี่ย จะต้องมีรอบตัดสินนะเจมส์ฝั่งนี้ฮะ
โอเค
ครับผม
ตอบถูกถ้าเหมือนกันเนี่ยจะเป็นรอบตัดสิน
โอเคอ่ะคนแรกตอบว่า
อ่ะ
สามสิบสอง
สามสองสอง
ขอวัดอินิโล จะขอวัดจะขอวัด
วันนี้ฉันวัดให้เองก็ได้ไม่เป็นไรหรอกฉัน ฉันเสียสละฉันรู้แล้วอ่ะแกตอบคราวนี้
เออ เท่าไหร่ครับ
แปด
สามแปด
สามสิบแปด
อ่ะ
สามสิบสี่
สามสี่
สามสิบสี่
หกครับ สามสิบหก
สามสิบหก
สิบเจ็ดครับสามสิบเจ็ดมีคนถูกไหม
สาม มีคนถูกครับ
มีคนถูกด้วย
โอ้
มีคนถูก
อืม
เอาละเว้ย
มีคนถูก